สวัสดีพี่น้อง ซอยจุเก่ามานี่มาเนี่ยซอยจุ ฮ่าฮ่าซอยจุซอยจุพี่น้องนี่ปลาใหญ่ ปลาเหลืองง่วงเลยพี่น้องนะ ปลาเหลืองง่วงขางเลยพี่น้องนะลงขางเลย เนี่ย ซอยจุพี่น้องซอยจุฮ่าฮ่าสายซอยจุเลยนะ แม่ค้าบอกซอยจุมันเนื้อเน้นๆมันเนี่ย ตับไตไว้ท่านแล้ว ตื่นสวย <laughs> มันหยุดตื่นสวย เจียวเพียพี่น้องเจียวเพียเนี่ยเอ้ยคักคักคัก ทั้งวันก็เริ่มมาแล้ว เฮ้ยมันหอมเหนืองอยเนี่ยพี่น้อง เออ น้ำใจน้ำใจเลย มันไม่ไหวน้ำใจพี่น้อง หนึ่งวันมาแล้วเว้ยเอ้ยตายเนี่ย น้ำใจพี่น้องเลยน้ำใจเลย คือเกาคือเกานี่น้ำใสๆเนี่ยของปลอม ขน้ำแดงของแท้พี่น้อง เอ้ยนี่ของแท้ของแท้เนี่ย เดี๋ยวผมใหญ่เลย น้ำสีของต้อง น้ำแดงเนี่ย กูบ้านท้องมักขนาดกูบ้านเทาก็มักคือกัน กูมารทองหัวตั้งกันเลยนะ เหนื่อยเนาะ สายซอยจุบอกควรพลาดได้เนี่ยมันจะมีไขมันน้อยหนึ่งพี่น้อง ถามแม่ค้าว่าผมโมโหว่ามันส่วนไหนของงัวแต่ว่ามันบอกว่าเนี่ยซอยจุเนี่ยห้ามพลาดได้บอก เอ้ยแม่ค้า FC เนี่ย มันออกพี่น้อง ไขมันแตกในปากเลยพี่น้อง เส้นยังไงล่ะ มันจะมีไขมันหน่อยหนึ่งเลย โอ้โหจะซื้อมันซื้อยังไง ขึ้นดีครับ ใบยักษ์เลยพี่น้องเลย เข้ากันขนาดเลยว่ะ สองเด้งพี่น้อง สองเด้งเลย สองเด้งใส่แก้วเพียเลย วาซาบิอีสานเนี่ย น่าจะเป็นหน่องมันพี่น้อง น่าจะเป็นหน่องเด้อ เมื่อเขาว่าหน่องไล่บ่วะ บ่ค่อยหยาบหรอกมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆเด้อ เวลาซอยก็ซอยทั้งขวงพี่น้อง ซอยทั้งขวงเด้อ แจ่วเพียพี่น้อง วาซาบิ วาซาบิอีสาน เหงื่อทางออกเนี่ย น่องลาย น่องลายเลยพี่น้องเลย ถืออีกอย่าง น่องลายของแท้ ซ้อนสอง น่องลายซ้อนสองตัวโน้จับ แต่ซ้อนสามถือจับเลย <laughs> ซ้อนสองเลย มันมอไซค์พี่น้องซอยจุเลยมันมอไซค์ ไปหาซ้อนสามเลย วาซาบินี่คักขนาดเลย บอกตรงเลยว่าสุดจัด สุดจัดปลัดบอก สุดจัดไม่คาบอกหนองไล่ตอนสองเลย แจ่วเพียโอ้ผม แจ่วเพียเลย เพีย ไม่ไหมเลยขมๆเลย สะระแหน่ก็มา สะระแหน่หลอดไปเนี่ย น่องลายพี่น้อง มันเป็นเนื้อควายเลยพี่น้องเลยน่องลาย น่องลายเนี่ย มีไขมันพี่น้อง เห็นไขมันขาวๆเลยพี่น้อง ไขมันขาวๆนี่แตกจั่วๆเลยพี่น้องแตกจั่วๆเลยพี่น้อง มันวิ่งเหล่าหรือเปล่ามึงนะ แซ่บแซ่บ กันลงไป ปิ่นแบบ เหงื่อทางออกเลย เจิมแดงกันไปเหงื่อทางออกพี่น้อง เพราะคนเถาอะไรเหลือได้ลม น้องลายน้องลาย <laughs> สายซอยจุจะพอจะห้ามพลาดเด็ดขาดเลย เนี่ยเส้นใหญ่ๆนี่เด้อน้องลายเด้อพี่น้อง ห้ามพลาดเด็ดขาดเลย บาซาบิอีสานนี่ขาดไปได้ โอ้โหจะว่าอย่างไรน้อง อธิบายไปไหนพี่น้อง บอกคำเดียวว่า น่องลายสายซอยจุห้ามพลาด <laughs> เบิดออดสอดพี่น้อง น่องลายเกลี้ยงออดสอด เหลือนี่มันบ่เป็นน่องลายมันไม่หยังดอกโหพี่น้อง ผมก็บ่ได้ถามแม่ค้า แต่บัดแวงให้ตำหนิแล้วบ่มีแค่นั้นนะอ้ำบอก อันนี้บ่แม่นน่องลายเลยเนี่ยโอ้โหมัน เป็นส่วนไหนของงัวบ่ฮู้ลองชิมมันก่อน ผมฮู้เลยพี่น้อง ที่มันแม่นน่องลายนี่มันจะเหนียว มันจะมีความเหนียวกว่าเวลาหยำมันจะสู่แขวกว่า มันไม่น่องลายหรอกมันจะเป็นเนื้อพวก สินสันหรือสินโก้งอะไรเนี่ย มันจะบ่พลอยมันจะเหนียวอ่ะมันจะหยาบ มันจะหยาบสู่แขวสู่ลิ้นกว่า ความหยาบมันจะหยาบกว่าพี่น้อง หยาบกว่าน่องลาย น่องลายมันจะหยาบหน่อยกว่า พี่น้อง มีมาใหม่อีกมั้ยเนี่ยผู้ข้าวอ่ะท่านแม่ ไปข่าวว่าเฮ้ยจะต้องลองเลยผู้ข้าวผู้ข้าวเนี่ย ผมดมมึงกินมันแล้วมันคล้าย ผักที่เขาใส่ ซุปเห็ดซุปหน่อไม้อ่ะพี่น้องผักแพรวอ่ะ ผมดมกินเนี่ย มันคล้ายๆผักแพรวอ่ะ มันจะเป็นคล้ายๆผักแพรวเลยพี่น้อง เขาเอิ้นผู้ข้าวอ่ะ ไม่ค่าขายผักบ่ฮู้หรอกว่าไอ้สายซอยจุเนี่ยจะลองเบิ่ง ผมก็บ่ฮู้ว่ามันหยังมันลองเบิ่งมันเป็นจังไดผู้ข้าวเขาบอก แต่ว่าดมมึงกินเนี่ยคล้ายๆกับ ผักใส่ซุปอ่ะ ผักแพรวอ่ะพี่น้อง ลักษณะคล้ายๆผักแพรวเลย เอิ้นว่าผู้ข้าวเอ้า ผู้ข้าวหรือผู้พานเนี่ยไม่ค่าก็บอกผมก็หูบ่ค่อยดีปานใด มันจะตัดข้าวพี่น้อง ตัดข้าวเลยดีอยู่ แต่สูนี่ไม่ได้พี่น้องวาซาบินี่เจ๋งกว่า ขึ้นขนาด น่าจะเป็น สิ่นอะไรบ่หัวเส้นสันบ่หัวนะ คล้ายๆกับ น่องลายแหละแต่ว่ามันจะเหนียวกว่าหนุ่มกว่า มันหนุ่มขึ้นน่องลายเหนียวกว่าหยาบกว่า หยำนึบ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  คันแพ้แขวได้ดีกับนี่อันไหนได้อยู่ คนเฒ่ากับเอาน่องลายดีกว่าเลยพี่น้องนะ บ่มีไขมัน ไขมันหน่อยแห้ง แต่มันจะมีเนื้อเนี่ย เนื้อคักๆเลย เหนียวก็เหนียว เบิ้ลสองอะไรพี่น้องมันหยาบกว่า มันเป็นน่องลายได้จะไปเบิ้ลสองละ เหนียวกว่า ยำเหนียวกว่า ยำโดนกว่า ถามมาแสบบ่แสบคือเก่าแสบคือเก่า <laughs> หยาบกว่า แต่ก็แสบเพื่อน น้ำแดงนะครับ เหงื่อทางออกหน่อยห้าวเขาปักเลยพี่น้อง ของแท้เป็นสีแดงเด้อ จัดไป เฮ้ยกุมารทองมันหมัก เอ้ย ของแท้เนี่ย แสบตาเลยพี่น้อง เอ้ยเอ้ยหมดลำใส่หน่อยเลยพี่น้อง สีมึงสีมึง บาสบิ โอ้พี่น้อง ช่วงนี้เลือกตั้งแล้วกับการเมืองกับบุญไหวผมว่าจะบอกการเมืองหรอก คนดีเกิดจากพี่น้อง <laughs> มันมีปัญหาตรงที่ว่าคนชั่วที่คิดว่าเจ้าของที่เป็นคนดีมันยาก คนดีมันแท้ๆมันได้ยาก บ่บอกการเมืองหรอก ความจริงเป็นแบบนั้น ผมเคยคิดว่าเจ้าของเป็นคนดีแหละ ไม่คิดว่าแน่นอน คนทุกคนมีดีมีชั่วพี่น้อง ถ้าคนนั้นเอามาเว้าคนอื่นมาบอกว่าเอาของบ่ดีเขาบอกว่าเป็นคนชั่ว ถ้าคนที่ว่าบอกเอาของดีเขาบอกมันก็เป็นคนดี แค่นี้แหละชีวิตของคน พวกอยู่ในคุกอ่ะ ก็เป็นคนดีหาเขาไม่หาดูหากินสู่เขาแม่เขา จะเขาลงผิดไปก็ไปติดคุก มันเป็นคนชั่วว่าไปของติดคุกกับคนดีกันเนอะ ก็อาจจะประมาทในการใช้ชีวิตน้อยนึง หนักกันมือกันพี่น้อง มันก็ดีก็ไม่เขาหักลูกเขาแม่เขาแหละ แต่ปัญหาเนี่ย คนชั่วมันหลายกว่าคนดีพี่น้อง คนที่เค้กกระโจมันหลายกว่าคนดี พวกซวยพวก จีน สีถอกสีเทา คือมันให้ความสำคัญกับเงินทองมากมากกว่าความดีพี่น้อง เจไปสองเป็กบอกพิษบอกถือพี่น้อง <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ อ้าว หยาบแห้งพี่น้อง มันหนองไล่อ่ะกินได้อยู่พี่น้องมอยน้ำ คนริ้วร้ายแล้วก็บ่ต้องหาเนี่ยไปพลอยมากินดีกว่า ซอคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้นะพี่น้องนะ ฝากกดได้ ซับตะไคร้นะพี่น้อง ซอยจุได้ซอยจุ สายซอยจุอย่าไปช่องผ่านเด้อหนองไล่พี่น้องเด้อ เครื่องในวันไหนมากมาเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝาก แค่นี้พี่น้องนะ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อ